โอ้หญ้านี่อย่าให้มีในสวนเด้อพี่น้องเอ้ย ปักเสือปักผาดีขนาดเลย
หญ้าหนามนะพี่น้องถอนออกเห็นแล้วก็ถอนออกไป
โอ้
ปักเบิ่งให้เต็มขาอยู่
ไปหาใส่อีหยังเนาะเนี่ยคือได้คุมา
โอ้ยมามาตามมาสิพาไปเฮ็ดงานดอกนะ มามา
ไปคู่หยังน่ะ
จะไปทำงานทำงานย่างานย่าการเหมือนเดิมจ้าเฮ้ย
ใส่คู่หยังเนาะยาย
คู่ปุ๋ยค่ะคู่ปุ๋ย
อ๋อ
คู่ปุ๋ยมาบำรุงดอกบำรุงต้นบำรุงใบพร้อมกันเลย
สิใส่ปุ๋ยเหรอเตี้ย
จ้า
หญ้าเจ้าคือหลายแท้คืองาม
สร้างมันเฮาแบบว่าให้หญ้าซอยกินนะหว่านไปโลดจ้าต้นละ
มันหนาๆเนี่ยก็เลยเดี๋ยวยายหญ้าหลายแห้ง
2-3 กำนะสร้างมัน
หญ้าเอาไปกินเบิดละบ้าพี่น้องหญ้าคือหลายแท้
เฮาก็ปกป้องหากเฮานำ
ดินดีเพราะหญ้าปรก ป่ารกโอ้ยบ่แมนดินดีเพราะหญ้าปรก ป่ารกเพราะเสือชุมนะครับ
นี่
แต่ดินเฮาที่ดีบ่ดีเฮากะ
หว่านไปเลย
เบิ่งง่ายๆนะสมัยโบราณเฮาก็บ่มีแนววัดค่าดินนะครับ
นี่
แต่หญ้าสวยแสดงว่าค่าดินของเราก็
นี่มา
ดินดีนะครับ
น้องมูสัน
ดูใบดูหญ้าก็รู้นะครับ
นี่น้องมูสันคิงเฮานี่เฮากับบำรุงเอาทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นไปพร้อมกันเพราะว่า
อ๋อนี่มูซันคิงบ่เนี่ย
อันนี้ดอกก็เต็มเลยใบก็เต็มเลยค่ะ
ดอกเต็ม ใบก็เต็มยอดก็เต็มบ่
ก็เลยสิมาบำรุงทั้งเบิดเลยบัดทีนี้
บำรุงหยังแน่
มีบำรุงดอกบำรุงใบบำรุงต้นพร้อมกันเลยจ้ะ
บำรุงหากความบ่
แม่น
โอ้ยงามคักมูซันคิงเนาะ
แต่ว่ากะหว่านทั้งหญ้ารดค่ะ
แต่งามจังสี่คืออยู่เนาะมูซันคิงงามแล้วก็ดอกก็ได้ดีด้วยได้ดอกเนาะ
อู้ดอกค่ะปีนี้ดอกอีหลีเลย
ดอกอีหลีหรอเด้อพี่น้อง
พี่กายอันพี่กายดอกก็บ่หลายปาน
แต่ยอดเขาแตกตลอดนะครับต้นนี้ดูนะครับ
ว่า
ยังไม่หยุดแตกเลยเด้อพี่น้องเนี่ยแตกยอดออกยอดกับมูซันคิงนี่บ้าใบแล้วครับ
ใส่ปุ๋ยจักหน่อย
สังเกตดูภาคอีสานนี่เอาดอกง่ายนะครับ และแต่ใบก็มาตลอด ก็มันดีอยู่นะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าอีกถ้าเป็นดอกหอมดอกบานหางแย้จะไม่ดีนะครับเราก็ต้องหาวิธีจัดการอย่าให้แตกยอดอีกนะครับ
มัน
ผมว่าจะเอายอดชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้มันแตกตลอดเลยตั้งแต่มีดอกมันออกอยู่ไม่หยุดเลยนะครับ
ตลอดจนหนาตึบเลย
จากต้นที่ไม่สมบูรณ์เนาะต้นที่ป่วยใบน้อยๆเราว่าจะไม่เอาลูกนู่นแหละแต่เขาแตกมาพร้อมกับดอกเนาะ
แต่ว่าดอก
ยอดออกมาพร้อมกันเลย
ดอกก็รายรุ่นเนี่ยจะพวงหัวกำไรนี่ก็จะบานแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยดอกออกตั้งแต่ดอกออกนั่นแหละจนไอ้ดอกเป็นจะเป็นหัวกำไรแล้วเนาะ
จะบานแล้วมันก็หลายรุ่นนะคะทุกคน
เนี่ยปัญหาแล้วทีเนี้ยเราต้องหยุดยอดแล้วแม่
หยุดยอดแล้วมันหล่น
มันจะร่วงแล้ว
จะร่วงหมด
มันจะร่วงหมดนะครับเราต้องหยุดยอดนะครับ
เดี๋ยวค่อยหยุดต้นเดียวนี่แหละที่หยุดนะเนาะเดี๋ยวค่อยหาวิธี
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ว่ามันดอกไก่กระเล็กกระหอกอะไรบ่เนี่ย
เออ หัวกำไรแล้วหนึ่งจะบาน
โอ้ยมันจะอยู่ทันนี่มันเพิ่งออกเต็มเลยแม่
แต่ว่ามันก็ช่างมันมันมีหลายรุ่นอยู่
เออรุ่นนี้ไม่ได้แล้วก็เอารุ่นใหม่เนาะ
ใช่เพราะว่าเราก็มันมีหลายรุ่นอยู่ค่ะทุกคนก็เลย
อ๋อนี่เราใส่สูตรไหนเนาะ
โอ้ยอันนี้นะแต่สูตรปุ๋ยนี่แหละเสมอนี่
สูตรเสมอนะครับ
เสมอ
สูตรเสมอเราผสมเอาเองเนาะ
จ้าเราผสมเอา
เราอยากเพิ่มตัวไหนเราก็เพิ่มเนาะ
เนี่ย
เราเพิ่มแคลเซียมเนาะ
แคลเซียม
เพื่อให้ขั้วเหนียวขึ้น บำรุงกระดูกนั่นแหละ
บำรุงกระดูก
ให้ดอกเขามีกระดูกขึ้นมาเนาะเสริมสร้างกระดูก
เออสร้างเซลล์ก็ออกลูกอะไรเนาะ
สร้างเซลล์ เราก็เลยเพิ่มมาจากสูตรเสมอมาใส่
แค่ บวก
1500เนาะ
ร่วมด้วยบวก1500บวก15เอ้ยเสมอบวก1500 นั่นแหละนะทุกคนก็
ร่วมด้วยนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานนะว่าทั้งดอก ทั้งดอกทั้งยอดทั้งใบมาพร้อมๆกันตลอดอย่างนี้
จะติดลูกปะ
จะติดลูกดีไหมนะครับ
จะได้กินไหม
คอยลุ้นด้วยกัน